สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้เรากลับมาพบกันต่อนะครับพอดีเมื่อกี้แวะไปบริการลูกค้านะครับมิตซูบิชิ ปาเจโร่นะครับมาเปลี่ยนล้อไปเรียบร้อยนะครับก็เตรียมตัวเดินทางช่วงสงกรานต์นะครับก็มาจัดล้อพร้อมยางไปนะครับก็ขอบพระคุณมาณที่นี้เลยแล้วกันนะครับที่มาใช้บริการกันนะครับคลิปนี้นะครับเรากลับมาพบกันเป็นคลิปที่2นะครับของเย็นวันนี้นะครับตัวนี้ผมมีล้อมานำเสนอนะครับเป็นล้อของนิสสัน Navara ตัว Sportech นะครับเป็นล้อขอบ18 เป็นล้อแท้ นะครับล้อนิสสัน Navara 18 นะครับตัวแรกนะครับจะติดมากับ NP 300 เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเหมือนตัว minor นะครับแล้วก็จะเป็นตัวใหม่แล้วนะครับตอนนี้นะครับ ลายนะครับลวดลายของเขานะครับก็จะไม่เหมือนกับตัวที่เป็น NP 318 นิ้วหรือตัว Black Edition นะครับตัวนี้จะแตกต่างออกไปนะครับเป็นลายของ Sportech นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อ นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อแท้นะครับมีตานิสสันอยู่ นะครับมีตานิสสัน นะครับเป็นขอบ18นะครับกว้าง7ออฟเซ็ตอยู่ที่45นะครับออฟเซ็ต45นะครับสวยงามนะครับชัดเจนล้อแท้นะครับตัวนี้ นะครับ พูดถึงเรื่องความแข็งแรง นะครับล้อแท้พวกนี้คุณมั่นใจได้นะครับทุกอย่าง มีมาตรฐานนะครับเขาผลิตมานะครับใช้งานจนถึงขีดสุดแล้วค่อยมาขายรถ นะครับนิสสัน Navara เป็นล้อนะครับ ที่นะครับจะต้องใส่กับรถนิสสันเท่านั้นนะครับที่เป็นของ Navara ตรงรุ่นเลยนะครับคุณไม่สามารถนำไปใส่กับรถนิสสันที่เป็นตัวอื่นได้นะครับเพราะว่าสเปครูน็อตของเขามันคือ6รู114.3นะครับใส่ได้กับนิสสัน Navara และเทอร่าเท่านั้นนิสสันฟรอนเทียใส่ร่วมไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นกลับกันก็คือถ้าคุณใช้รถนิสสัน Navara หรือเทอร่านะครับจะหาล้อค่ายอื่นมาใส่ไม่ได้นะครับถ้าไม่ได้ทำมาเพื่อนิสสันโดยเฉพาะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าผมแนะนำเอาง่ายสุดจบสุดคุณใส่ล้อแท้เลย นะครับจบทุกประเด็นผมบอกได้เลยเปลี่ยนแต่ยางอย่างเดียวล้อแข็งแรงมากนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับวันนี้ที่ผมไลฟ์อยู่น่าจะประมาณวันที่8นะครับวันที่8แล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็จะถึง วันหยุดสงกรานต์แล้วนะครับร้านเรานะครับจะหยุดทำการนะครับในเทศกาลสงกรานต์นะครับวันที่13ถึง16เมษายนนะครับวันที่12เปิดครึ่งวันนะครับถึงประมาณบ่ายโมงนะครับสำหรับเก็บตกพี่ๆที่เพิ่งหยุดวันที่12เป็นวันแรกมาเปลี่ยนได้นะครับร้านเราเปิดครึ่งวันนะครับวันที่12เมษายนนอกนั้นก็คือหลังจาก12เมษายนครึ่งวันไปแล้วปุ๊บเราก็จะหยุดสงกรานต์แล้วนะครับเจอกันอีกทีวันที่17นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ